ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล2ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้า9เลยค่ะ วันนี้เราจะมาสนทนาจากภาพกันนะคะก่อนอื่นให้เด็กๆดูที่รูปภาพก่อนนะคะ ในภาพมีอะไรบ้าง มีเด็กๆกำลังเล่นกับสัตว์อยู่ใช่ไหมคะ สัตว์ข้างบนนี้ก็คือเจ้าสุนัขเจ้าแมวและก็เจ้ากระต่าย ก็คือสัตว์บกใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่าง กุ้งกับปลาก็คือสัตว์น้ำเพราะว่าอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะแล้วก็มีเจ้ากบเจ้ากบนี้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็อยู่ได้ทั้งในน้ำนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะระบายสีรูปภาพสัตว์นะคะเจ้าหมาเจ้าแมวเจ้ากระต่ายเจ้าปลากุ้งแล้วก็กบให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วข้างล่างนะคะ เด็กๆดูเขาให้เรานับจำนวนภาพสัตว์นะคะ สัตว์บกสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกว่ามีจำนวนกี่ตัวนะคะ มาดูสี่เหลี่ยมช่องที่1ก่อน เขาถามเราว่าสัตว์บกมีจำนวนกี่ตัว เด็กๆช่วยกันนับสิคะสัตว์บกมีอะไรบ้าง 1เจ้าสุนัข 2เจ้าแมว3เจ้ากระต่ายเพราะฉะนั้นมีกี่ตัวคะ3ตัวเด็กๆก็เขียนเลข3ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลย ต่อไป สัตว์น้ำมีกี่ตัว สัตว์น้ำมีกี่ตัวคะ1 2 2ตัวก็เขียนเลข2ต่อไปค่ะสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกมีกี่ตัว กี่ตัวคะ1ตัวก็คือเจ้ากบใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข1ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะลองไปหัดทำดูค่ะไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล2และชั้นอนุบาล3มาเจอกับครูปออีกแล้วนะคะในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ นักเรียนดูสิคะ วันนี้ครูให้เอาใบงานใบนี้มามันคือรูปอะไรคะ รูปเต่า เต่าจะอยู่ในสัตว์ประเภทอะไรคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือเต่ามันสามารถอยู่บนบกก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ในน้ำก็ได้ เต่าชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ ชอบกินผักบุ้ง ผักบุ้งกิน ปลาตัวเล็กๆกินหอยอันเล็กๆเพราะมันมีฟันที่ แข็งแรงนะคะเจ้าเต่านะคะเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนะคะบางตัวอายุเกือบ 50-60 ปีแน่ แล้วก็มีกระดองที่แข็งแรงใช่ไหมคะนักเรียนเคยเห็นเต่าตัวจริงไหม ครูว่านักเรียนต้องเคยเห็นแน่ๆเลยถ้านักเรียนเคยเห็นวันนี้ใบงานนะคะให้นักเรียนมาระบายสีรูปเต่า เจ้าเต่าตัวนี้กำลังแลบลิ้นอยากกินอาหารจังเลยมันครูว่าปอว่ามันน่าจะไปเจอต้นผักบุ้งแน่เลยเนาะมันถึงอยากจะกินอาหาร ให้นักเรียนระบายสีรูปเต่าให้สวยงามนะคะวันนี้ง่ายๆเลยระบายสีรูปเต่าเอามาส่งให้ครูปอนะคะ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้ครูปอด้วยนะแล้วมาเจอกับครูปออีกนะคะในวันพรุ่งนี้วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ